ก็มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่ทำไว้ยังไม่เสร็จเลยนะครับ จริงก็จะทำให้เสร็จแหละ แต่แบ่งเป็น part สองดีกว่า เดี๋ยวมันจะอัพโหลดนานนะครับ ตึ๊ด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  อึ๊บอึ๊บ สร้างไปนะครับ นี่ก็เอาดินอุดไว้ แล้วก็เอาใบไม้มานะครับ ใบไม้นะครับ ย้ำ ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย
โอ้ ดูบ้านนี่อยู่อะ
ไม่ใช่บ้าน
อยู่อะไร
แมคโดนัลล์ ร้านขายขนมปัง
เลยว่ะ
ไม่ใช่บ้าน มันเป็นร้านขายของ คล้ายๆ ร้านขายขนมปัง ขายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สมมติพี่ทิวก็วางของไว้ เดี๋ยวน้องก็มาซื้อเนาะ เดี๋ยวบ้านน้องโคตรสวยเลย
ใช่แล้ว ล้อเล่น น้องมันไปนะครับ ปุ๊บปุ๊บ อย่างนี้นะครับ ขั้นตอนการตกแต่งข้างนอกนะครับ
น้องวางไฟให้
เออ เอาเลย เอาอะไรก็ทำ เออ พอละ แค่นั้นพอละ
ข้างหลัง เออ เอาหมดเลย
เหลือประตู ประตูหายไปไหน เสร็จแล้วครับ แมคโดนัลล์ เดี๋ยวจบคลิปก่อน ก็สำหรับวันนี้ การสร้างแมคโดนัลล์ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบมากๆ กดซับชอบ เอ้ย ไม่ใช่ ผิด ผิด ผิดละ ใครชอบกดซับ เอ้ย ไม่ใช่
ใครชอบกด
กดไลค์ ใครชอบกดไลค์ ชอบมากกดซับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
มาช่วยสร้างบ้านเลยหลังคา